สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายานยารินทศินีเทวีนะคะ รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคำถามนะคะ ที่ว่าคือเป็นคนที่มีนิสัยนะคะ มักจะผุดเรื่องราวร้ายๆ ความคิดลบๆ ความคิดร้ายๆ บ่อยๆนะคะ เราควรจะต้องทำเช่นไรดี ก็พยายามที่จะมีสติกำหนดรู้ทัน แต่ว่ามันก็ยังมาบ่อยมากแล้วจิต แล้วมันก็ยังคงรบกวนจิตใจนะคะ อยู่เพราะเราไม่อยากเป็นอย่างนี้นะคะ สิ่งที่ อ่า เรายังมีอยู่นี่คือตัณหา ตัณหาที่ผูกพ่วงเป็นอุปทานยึดถือกับกิเลสตรงนี้ไว้นะคะ ก็ต้องอย่าลืมนะ เหมือนที่พี่มิ้นพูดบ่อยๆว่ากิเลสต่างๆเนี่ยที่มันผุดโผล่ขึ้นมาเนี่ย มันโผล่ขึ้นมาโดยเหตุของมันนะคะ ไม่ใช่เจต ไม่ใช่เจตนาของเรา เราไม่ได้ตั้งใจให้มันโผล่ขึ้นมา ความตั้งใจของเราเนี่ยตั้งใจที่จะกำจัดมันด้วยซ้ำนะคะ แต่การกำจัดมันเนี่ยก็จะต้อง อ่า ทำไปโดยถูกวิธีนะคะ เราไม่สามารถใช้โทสะนะคะละกิเลสได้ แต่เราต้องอาศัยการรู้เท่าทันนะคะ เรารู้เท่าทันความเป็นจริงของกิเลสนะคะ มันจึง มันจึงจะทำให้จิตเราเนี่ยนะคะ อ่า เป็นตัวรู้ที่ดีนะคะ ตัวรู้ที่ดีรู้กิเลสตามความเป็นจริง จึงจะสามารถละเหตุนะคะ ละเหตุคืออุปทานที่เชื่อมเอากิเลสนะคะ ไว้เป็นของเรา มันเหมือนกับกาวอะค่ะ มันต่อไปเรื่อยๆ ติดไปเรื่อยๆ ปะติดปะต่อกับความเป็นเราไปเรื่อยๆ มันก็จึงทำให้กิเลสตรงนี้มันไม่ลดไม่ละสักทีนะคะ แต่ว่าแต่ แต่ว่าเมื่อใดที่กิเลสโผล่ขึ้นมานะคะ แต่จิตเราสามารถเป็นกลางได้นะคะ เป็นกลางโดยการรู้เท่าทันนะคะ ถ้ารู้เท่าทันตามจริงเนี่ยมันจะเป็นกลางเอง แต่ถ้าเกิดไม่รู้เท่าทันตามความเป็นจริง แล้วไปบังคับให้มันเป็นกลางเนี่ยมันจะไม่กลางจริงนะคะ และตอนที่รู้เนี่ยถึงแม้ว่าเรารู้ด้วยจิตที่ไม่เป็นกลาง แต่มันคือสภาพความเป็นจริงณตอนนั้นๆแล้วเรายังรู้อยู่ ตามกำหนดรู้อยู่ นะคะ มันก็จะทำให้จิตเราเนี่ย เอ่อ เหมือนกับเขาเรียกว่าได้ฝึกฝนอบรมตัวเองให้รู้เท่าทันธรรมะที่เป็นจริง เมื่อรู้เท่าทันธรรมะที่เป็นจริงเรื่อยๆเนี่ย เนี่ยแหละไอ้ตัวที่เราฝึกอยู่เนี่ยแหละ ที่เรียกว่าตัวรู้เนี่ยนะคะ จะฉลาดขึ้นและเก่งขึ้น เก่งขึ้นจนสามารถเป็นกลางได้นะคะ จากการรู้เท่าทันตามความเป็นจริง ตอนแรกธรรมะตามความเป็นจริงคืออะไร คือไม่สามารถนะคะ ไม่สามารถที่จะเป็นกลางได้ แต่เราก็รู้ในความที่ยังไม่สามารถที่จะเป็นกลางนั้นๆ เพราะมันคือทำตามความจริงๆณขณะนั้นๆนะคะ แต่ว่าธรรมะเนี่ยมันเกิดดับแต่ละขณะนะคะ มันไม่ได้แปลว่ามันคงที่ มันไม่ใช่ว่าเรายังไม่เป็นกลาง และเราจะไม่เป็นกลาง หมายถึงจิตตัวรู้เราไม่เป็นกลาง และจิตตัวรู้เราจะไม่เป็นกลางตลอดไปนี่ก็ไม่ใช่นะคะ อนัตตาก็คือความที่ไม่คงที่บังคับบัญชาไม่ได้เป็นไปตามเหตุปัจจัย ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะคะ มันจะคือในกระบวนการเกิดขึ้นมันเร็วมากนะ <chuckles> มันเร็วมาก เราทันได้แค่ไหนมันก็ทันได้แค่นั้น กับนะคะ ถ้าเกิดศักยภาพของเรายังยังไม่สามารถที่ไปตามกำหนดดูนามธรรม เพราะว่ามันมันมันเหมือนกับ ยังไงอะพี่คนว่ายน้ำไม่เป็น แล้วก็จะไปว่ายน้ำในทะเลที่มันมีคลื่นค่อนข้างแรงอย่างเงี้ยนะคะ มันมันก็มันดูมันยังไงอะมันมันก็จมอยู่แล้วนะคะอ่าถ้าเกิดมันจะถ้าเกิดเราเลือกได้แล้วก็พยายามไปดูอยู่ที่ฐานกาย อันนี้พี่มิ้นก็จะบอกกับอ่าลูกหลานสายพ่องเพชรไว้บ่อยๆนะคะ ที่เข้ามาเหมือนกับปรึกษาธรรมะหรืออะไรเงี้ยก็จะบอกไว้ว่าเออถ้าดูไม่ได้ให้ดูกายนะคะ พยายามดูกายฝืนไว้นะคะ ฝืนฝืนออกมาอยู่ที่กายเนี่ยไอตัวที่มันสนใจอ่ะคือมันยังสนใจกับอารมณ์นั้นๆอยู่ มันสนใจว่าเฮ้ยมันยังอยู่ สนใจว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยเราดูไอ้ตัวสนใจเนี่ยแล้วลากพามันมาสนใจ พามันมาสนใจที่อยู่ที่กายนะคะเนี่ยคือปัจจุบันจะคิดร่วมด้วยก็ได้ว่าเอ้ยเมื่อกี้มันจบไปแล้วนะคะ เมื่อกี้มันจบไปแล้วณขณะนี้มันไม่มีอย่างเงี้ยคิดด้วยก็ได้ นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเอ่อเขาเรียกว่านำพาตัวเองนะคะ ให้อยู่กับปัจจุบันอย่างอื่นปัจจุบันกายมันก็ยังอยู่เราก็ไม่ได้โกหกตัวเองนะคะ ปัจจุบันกายเราก็ยังอยู่จริงๆ ปัจจุบันของลมหายใจเข้าออกที่ไม่เหมือนเดิมมันก็ยังเป็นอยู่จริงๆมันก็เป็นปัจจุบันเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าไอ้ตัวนั้นที่เรายังอยากให้มันเป็นปัจจุบันอยู่คือมันยังคิดถึงเรื่องนั้นอยู่นะคะ ใจเรานั่นแหละมันคิดนะคะ แต่ไม่คิดก็ได้ไงแต่เราคิดว่าเราทำไม่ได้มันก็ยิ่งทำไม่ได้เข้าไปใหญ่นะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องอาศัยการฝึกอบรมนะคะ ถ้าไม่ฝึกอบรม ไม่ยอมฝืนไม่ยอมฝึกนะคะ อยากจะเอาให้ง่ายๆแบบเบ็ดเสร็จนะคะ เราเนี่ยใช้คำว่าเบ็ดเสร็จเสร็จเร็วๆไม่จะได้ไม่ต้องมาทำอีกอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้การฝึกของเรามันเนิ่นช้านะคะ เพราะว่าเราวางใจไว้แบบนี้ แต่ถ้าเราวางใจไว้ว่าเออมันโผล่ขึ้นมาเราก็ทำอีกก็แค่นั้นเองนะคะ ไม่ไม่ต้องคำว่าเสร็จของเราเนี่ยหมายถึงว่าเราไม่อยากให้มันโผล่มาอีกแล้วนะคะ มันจะได้เสร็จๆสักทีอันเนี้ยเมื่อเราวางใจอย่างนี้คือเป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างคือจริงๆแล้วไม่ต้องวางใจอะไรเลย วางใจแค่ว่า <laughs> คือแต่ถ้าต้องวางใจก็ต้องวางใจแค่ว่า มันอาจจะเกิดขึ้นได้อีกเมื่อไหร่ก็ได้ก็แล้วแต่มันก็แล้วกันแล้วแต่เหตุปัจจัยเนี่ยนะคะ มันจะทำให้จิตใจเราเปิดมากขึ้นเปิดที่จะ น้อมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาตามเหตุปัจจัยแล้วเราก็แค่อาศัยมันเป็นการมันเป็นตัวฝึกแค่นั้นเองนะคะ ฝึกรู้ทันในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงตามเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นประชุมกัน และก็เกิดขึ้นอยู่ชั่วขณะแล้วก็ดับไปเนี่ยคือเรื่องของความเป็นจริง จึงขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปใครแชร์ออกไปขอให้ร่ำรวย มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม ปลอดภัยจากโรคโควิดรวมถึงปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ